หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ 8 เป็นหน่วยสุดท้ายของรายวิชา การสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัล ก็คือเรื่องของการประเมินคุณภาพของแบรนด์เพื่อก้าวสู่แบรนด์ที่ยั่งยืน ก็จะเป็นมีประกอบด้วยเกณฑ์ในการประเมินคุณภาพส่วนประกอบของแบรนด์ ขั้นตอนการประเมินคุณภาพของแบรนด์ การตรวจสุขภาพของแบรนด์ ปัจจัยการประเมินคุณภาพ และการรับรู้ของแบรนด์ แนวคิด การวัดคุณค่าแบรนด์ การประเมินความภักดีต่อแบรนด์ วิธีการประเมินผลแบรนด์ที่ได้ผล ตัวอย่างแบรนด์ที่ประสบผลสำเร็จ เกณฑ์ในการประเมินคุณภาพส่วนประกอบของแบรนด์ 1. ต้องเป็นที่จดจำได้ง่าย ยกตัวอย่าง Apple 2. มีความหมายที่ดีและสะท้อนตัวตนของแบรนด์ ยกตัวอย่างเช่น จะมีสัญลักษณ์กระทะ ของบาร์บีคิวพลาซ่า 3. เป็นที่ชื่นชอบ ของผู้บริโภคเนื่องจาก หลายคนเห็นว่าแบรนด์เข้าใจและให้กำลังใจผู้บริโภคได้เริ่มต้นในสิ่งที่ควรทำก็คือ just do it ของ Nike สามารถปรับใช้ ในการสื่อต่างๆได้ดี ถึงแม้จะเป็นเมื่อสักครู่เป็นแนวนอนก็จะสามารถปรับเป็นแนวตั้ง ก็จะมีสัญลักษณ์คงเดิม สามารถปรับให้ทันสมัยได้ ยกตัวอย่างเช่นของการบินไทย ก็จะมีแบรนด์ตั้งแต่ปี 1990 ถึง 1975 15 ปี เสร็จแล้วก็ปรับมาเป็นเน้นสีม่วงเป็นหลัก แล้วก็ปรับมาเป็นล่าสุดก็เป็นเน้นเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองและสีม่วง ก็ต้องปรับ ขั้นตอนการประเมินคุณภาพของแบรนด์ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการ รับรู้ ว่ามีอยู่ ก็จะเป็นระดับการรับรู้ที่ผู้บริโภคสามารถบอกได้ว่าเคยเห็น และหรือเคยสัมผัสกับแบรนด์นี้มาก่อน ซึ่งอาจจะจดจำรายละเอียดได้ไม่มากนัก แต่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับการบ่งชี้ได้ชัดเจนมากพอที่จะสรุปได้ว่าเคยเห็นหรือเคยสัมผัสมาก่อน ขั้นตอนที่ 2 รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกคุ้นเคยก็คือการสร้างผลลัพธ์สำหรับ การรับรู้ในขั้นนี้ต้องให้ความสำคัญกับสอดคล้องกันระหว่าง จำนวนความครอบคลุมของจุดสัมผัสและรูปแบบการดำเนินชีวิตของผู้บริโภค โดยคำนึงถึงงบประมาณที่ใช้ลงทุนจุดสัมผัสต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับมวลชน ขั้นตอนที่ 3 เชื่อมโยง กับบางสิ่งบางอย่าง ที่มีคุณค่า การประเมินในขั้นนี้ถือว่าเป็นหัวใจของการสร้างแบรนด์และเป็นดัชนีที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของแบรนด์ในการสื่อสารคุณค่าที่ตนเองมีร่วมกับผู้บริโภคไปสู่ผู้บริโภคและเครือข่าย คุณค่าร่วมกับการรับรู้ ในขั้นนี้เป็นการรับรู้ที่เติมเต็มการมีอยู่ของแบรนด์และทำให้ผู้บริโภคคุ้นเคยอย่างสมบูรณ์ เพราะหากปราศจากคุณค่าการมีอยู่และความคุ้นเคยที่ผู้บริโภคมีให้กับแบรนด์นั้น ย่อมไม่มีความหมายเพื่อให้ภาพชัดเจน ขั้นตอนที่ 4 ความสนใจและชื่นชอบในตัวตนของแบรนด์ การประเมินในขั้นตอนนี้เป็นดัชนีที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคชื่นชอบเรื่องราวและวิธีการถ่ายทอดเรื่องราวจากแบรนด์หรือไม่ ขั้นตอนที่ 5 ผู้บริโภคต้องการซื้อและ กำลังพัฒนาแบรนด์ การประเมินในขั้นนี้เกิดขึ้นจากการรับรู้ของผู้บริโภคมีความต้องการสินค้า และบริการบางอย่างที่จะต้องใช้และมองหาแบรนด์หรือใครก็ตามที่สามารถมอบสินค้าหรือบริการดังกล่าวให้ได้ การประเมินการรับรู้ในช่วงที่ 1-4 เป็นการรับรู้ และมีส่วนร่วมบนพื้นฐานของการสร้างสายสัมพันธ์แน่นอนว่าหากมีสายสัมพันธ์ที่ดีและลึกซึ้งผู้บริโภคจะนึกถึงแบรนด์เป็นอันดับแรกและมีโอกาสสูงมากที่ผู้บริโภคจะเลือกแบรนด์และกลายมาเป็นลูกค้าในที่สุด ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนที่ ตัดสินใจซื้อ การประเมินคุณภาพการรับรู้ในขั้นนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนความเข้าใจถึงยุค การสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลและกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ที่นำเสนอมาทั้งหมด ยิ่งการซื้อมีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นและการขายที่ต้องให้ความสำคัญกับรายละเอียดมากขึ้น มีความเฉพาะบุคคลมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจซื้อ ขั้นตอนที่ 7 พิสูจน์ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ การประเมินคุณภาพการรับรู้ตั้งแต่ระดับ 1-3 เปรียบเสมือนการที่แบรนด์ถ่ายทอดเรื่องราวของตนเองไปยังผู้บริโภค ซึ่งอาจจะรับรู้เข้าใจและชื่นชอบในตัวแบรนด์แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงการรับรู้ที่ยังไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ทางธุรกิจ แต่หลังจากที่ผู้บริโภคมีความชื่นชอบในแบรนด์ระดับที่ 4 และเกิดความต้องการซื้อสินค้าระดับที่ 5 ผู้บริโภคมีส่วนร่วมกับแบรนด์มากขึ้นจนกระทั่งเกิดการตัดสินใจและซื้อสินค้าระดับที่ 6 สิ่งที่จะเป็นตัวสรุปประสบการณ์ทั้งหมดที่ผู้บริโภคมีต่อแบรนด์ย่อม หนีไม่พ้นผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้สินค้าหรือบริการ ผลลัพธ์ดังกล่าวเป็นทั้งเครื่องพิสูจน์ความจริงใจของแบรนด์และเป็นสิ่งสะท้อนเห็นว่าแบรนด์สามารถทำได้ตามที่ได้นำเสนอไว้หรือไม่ ขั้นตอนที่ 8 เป็นขั้นตอนที่เติมเต็มตัวตนของผู้บริโภค ในยุคของการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลผู้บริโภคไม่เพียงมองหาสินค้าและบริการเท่านั้น ซึ่งมองหาผลลัพธ์และประสบการณ์จากแบรนด์ที่นำเสนอสินค้าและบริการที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้บริโภค ทั้งในด้านการดำเนินชีวิต การทำงานหรือการทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบผลสำเร็จ ผู้บริโภคเริ่มตั้งแต่ตั้งคำถามว่าการใช้สินค้าหรือบริการจากแบรนด์จะทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นอย่างไร ดังนั้นแบรนด์ต้องสามารถส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจและช่วยนำพาพวกเขาไปยังสิ่งที่พวกเขาเชื่อและต้องการได้ ขั้นตอนที่ 9 ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตัวแทนของแบรนด์และผู้สนับสนุนแบรนด์ การประเมินคุณภาพของแบรนด์ในขั้นตอนนี้เป็นบทสรุปรวมของสิ่งที่แบรนด์ทำทั้งหมด เพราะไม่ใช่เพียงการสื่อสาร การทำกิจกรรมต่างๆ หรือเพียงแต่ แค่การดำเนินธุรกิจ หากแต่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับแบรนด์ การตรวจสุขภาพของแบรนด์ ผู้บริโภค รับรู้ถึงตัวตนของแบรนด์ ทุกครั้งที่ได้สัมผัสกับแบรนด์และสะสมประสบการณ์เหล่านั้นจนเกิดเป็นสัมพันธ์ที่ดี และเพื่อประโยชน์ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวของแบรนด์ แบรนด์จำเป็นที่จะต้องดูแลความสัมพันธ์ที่ตนเองมีต่อผู้บริโภค ให้ต่อเนื่องและมั่นคงผ่านลักษณะ และมุมมองที่สอดคล้องกับคำว่าเพื่อนที่ดีในมุมมองของผู้บริโภค ปัจจัยในการประเมินคุณภาพการรับรู้ของแบรนด์ 1. สมรรถนะของทางธุรกิจ เช่นผลประกอบการ ยอดขายและกำไร 2. สมรรถนะของแบรนด์ เช่น การดำเนินธุรกิจ การเชื่อมโยงและสร้างสายสัมพันธ์กับผู้บริโภค หรือการสร้างแบรนด์ให้มีคุณค่าและได้รับการยอมรับ แนวคิด ในการวัดคุณค่าของแบรนด์ ก็จะมี 2 กลุ่มด้วยกัน ก็คือ กลุ่มที่ใช้วิธีวัดทางด้านการเงิน 2. กลุ่มที่ใช้วิธีการวัดทางด้านความสัมพันธ์ต่อผู้บริโภค การประเมินความภักดีของแบรนด์ ความภักดีที่มีต่อตราสินค้าหรือแบรนด์ loyalty ที่สิ่งที่พูดถึงกันมานาน และบ่อยมากในการสร้างแบรนด์และทำการตลาด แน่นอนว่าหากธุรกิจใดสามารถสร้าง ความภักดีที่มีต่อตราสินค้ามากเพียงใด สินค้าหรือบริการนั้นขององค์กรจะประสบความสำเร็จ และมีลูกค้าหรือกลุ่มผู้หวังมาหาอย่างไม่ขาดสาย 1. ความพึงพอใจของลูกค้า หรือผู้มุ่งหวังที่มีต่อแบรนด์ อันนี้เป็นปัจจัยแรกที่ใช้วัดความสำเร็จความภักดีที่มีต่อแบรนด์ ก็คือเมื่อผู้บริโภคทำการซื้อสินค้ายี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งยกตัวอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เมื่อได้ลองชิมแล้วไม่ประทับใจไม่พอใจทำอย่างไรก็ไม่อร่อยก็จะซื้อสินค้านั้น 2. ทัศนคติด้านบวกที่มีต่อแบรนด์ เกิดความพึงพอใจจะเกิดทัศนคติด้านดีเกิดขึ้นภายในจิตใจของผู้บริโภค ทัศนคติที่ดีจะคงอยู่กับผู้บริโภคยาวนานมากกว่าความพึงพอใจ ความพึงพอใจเกิดขึ้นก่อนที่ตามมาก็คือทัศนคติด้านบวก วิธีการประเมินผลแบรนด์ที่ได้ผล วิธีที่จะรู้ว่าแบรนด์อยู่ในความสนใจจะสำเร็จหรือไม่ในอนาคตก็คือการประเมินผลแบรนด์นั่นเอง ถ้าหากไม่มีการประเมินผลแบรนด์องค์กรและบริษัทจะจับทิศทางไม่ถูก ไม่ทราบว่ามีข้อเสียตรงไหนควรปรับปรุงอะไรและแน่นอนว่าแบรนด์นี้จะเป็นที่รู้จักหรือประสบความสำเร็จหรือไม่ ก่อนที่จะทำการประเมินผลแบรนด์ต้องแยกการประเมินผลแบรนด์และการประเมินผลของผลิตภัณฑ์ออกให้ชัดเจนเสียก่อน แยกกันอย่างเด็ดขาดอย่านำมาพิจารณาร่วมกันเพราะอาจจะเกิดการสับสนได้ เพราะสิ่งที่จะพิจารณาคือรูปแบบของแบรนด์ที่จะทำการเสนอเท่านั้น ตัวอย่างแบรนด์ที่ประสบผลสำเร็จ อันนี้คือคุณ จิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด หรือ OR ก็ได้รับรางวัล การแบรนด์ไทยชั้นนำระดับโลกที่ดำเนินธุรกิจควบคู่กับการสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมชุมชน นะครับได้รับรางวัลของ ได้เป็น2แบรนด์ ก็คือธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน PTT Station และธุรกิจกาแฟคาเฟ่อเมซอนได้คว้ารางวัลสุดยอดแบรนด์แห่งปี 2019 ถึง 2020 จากเวที World Branding Award อันนี้ที่ประสบผลสำเร็จนะก็จะมี2แบรนด์ด้วยกันนะครับก็คือ คาเฟ่อเมซอนแล้วก็ปตท. อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงธุรกิจคาเฟ่อเมซอน ก็ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างดีโดยมีจำนวนสาขาในประเทศกว่า 2,800 สาขา และในประเทศลาว กัมพูชา ฟิลิปปินส์ เมียนมา สิงคโปร์ มาเลเซีย จีน ญี่ปุ่น และโอมาน รวมกว่า 200 สาขา อันนี้เป็น ตรารับรองของ Brand of the Year ของ World Branding Award อีกอันหนึ่งที่มีการ เป็นสถาบันในการประกวดแบรนด์ก็คือรางวัล Super Brand เป็นรางวัลที่ประเมินวัดผลโดยหน่วยงานอิสระด้านการวัดและประเมินคุณภาพแบรนด์จากประเทศอังกฤษ ครับ ก็ อันนี้ก็จะได้ของ Super Brand อันนี้เป็นพิธีมอบรางวัลนะครับ คือซูเปอร์แบรนด์เนี่ยก็จะได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่าเป็นองค์กรอิสระเพียงหน่วยงานเดียวในโลกที่เป็นผู้ตัดสินด้านความเป็นเลิศ ด้านการสร้างแบรนด์ คือจะต้องผ่าน 3 เกณฑ์ด้วยกัน ก็คือ คุณภาพของแบรนด์ ความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภค และเอกลักษณ์ของแบรนด์ อันนี้ก็คือว่าใครที่ได้รางวัลซูเปอร์แบรนด์นี้จะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ 3 ประการนี้ อันนี้ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัล ได้รับความสำเร็จ เมื่อ ปีล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็จบหน่วยที่ 8 เพียงเท่านี้ก็ครบทั้งหมด 8 หน่วยการเรียนของรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัล แต่ก็จะมีอีกเนื้อหาอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการภาคปฏิบัติในการสร้างแบรนด์ ก็จะเป็นการสร้างแบรนด์จาก ในระบบออนไลน์ แล้วก็ในระบบออฟไลน์ด้วย ก็ นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้การปฏิบัติการสร้างแบรนด์โดยตรงเลยนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ